สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 เสนอบทความพิเศษโดย อาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับเรา กลับมาคุยกันอีกครั้งนะครับในเรื่องของการทิ้งนมาดหรือไม่สนใจการนมาด แน่นอนเนี่ยผลกระทบจะเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับ นี่ทางด้านจิตใจเราก็มีความสบายใจนะคนทิ้งนมาดเนี่ย ขาดความสบายใจนะครับก็จะหงุดหงิดงุ่มง่าม นะครับรู้สึกว่าตัวเองทำความผิดด้วยนะครับ ที่เขาทิ้งนมาดนะแต่บางคนทิ้งไปนานมากก็จะไม่ค่อยจะรู้สึกอะไรเท่าไหร่มันก็จะค่อยๆห่างไกลไปจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนอาจจะบอกนะครับว่าหลายคนเนี่ยอย่างกาเฟสเนี่ยเขาเหล่านี้ไม่ได้นมาดเลยทำไมเขาได้ดีมีเงินมีทองมีทรัพย์สินนะครับ อันนี้คือความแตกต่างอย่างนะครับพี่น้องที่เป็นมุสลิมเนี่ยนะครับ ถ้าเขายังเป็นมุสลิมอยู่เนี่ยเขาก็จะห่างไกลไปจากความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะเลือกระหว่างสองทาง แต่ถ้าเรานั้นหันไปอยู่ในเป็นกาเฟสเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะมีทรัพย์สินเงินทองมากขึ้นนะครับพระองค์ก็จะเติมให้พอมีความขยันหมั่นเพียรนะครับขยันนู่นนี่นั่นทำ กิจการในดุนยานี่ก็เจริญงอกงามนะครับเงื่อนไขอยู่แค่ตรงนี้แหละครับว่าเรามีการศรัทธาต่อพระเจ้าไหม เขาให้เลือกเนี่ยนะครับสองทางนะครับเลือกที่หนึ่งก็คือเลือกเอาศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองก็คือไม่เลือกเลือกในดุนยาอย่างเดียวนะก็จะมีข้อแตกต่างกันนะครับในการที่จะดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นเรามองแบบเนี้ยเรามองกันไม่ได้ว่าทำไมเขาไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาไม่ทำอิบาดะห์แต่ว่าเขามั่งมี เขามีความสุขนะครับมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย และอีกหลายๆอย่างนะครับ ที่สามารถจะมีได้ในโลกดุนยาซึ่งมนุษย์กำลังขนขวายในสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับแล้วก็มีความ ภาคเพียรพยายามด้วยนะครับที่จะให้ได้มา ในสภาพการดังกล่าว สำหรับมุสลิมเนี่ยทำไมเขาไม่ค่อยได้เพราะเขาหวังในโลกอาคิเราะห์เนี่ยครับว่ากว่าโลกดุนยา ฉะนั้นการที่เขานมาดเนี่ย เป็นเหมือนเสบียงที่สะสมเอาไว้ ในการที่จะกลับไปรับผลการตอบแทนในโลกหน้า นะฮะส่วนโลกนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะก็ใช้ชีวิตอยู่ธรรมดานะครับในโลกดุนยา คนที่ไม่นมาดหรือทิ้งนมาดเนี่ยนะครับมันจะส่งผลด้านจิตใจแล้วเนี่ยนะครับเขาก็รับ ตำแหน่งเขาก็จะหลุดออกไปจากความเป็นมุสลิมด้วยเหมือนกัน เพราะคนที่ทิ้งละหมาดถ้าเขาไม่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือว่าศรัทธาบางส่วนทิ้งบางส่วนหรือว่าบางทีเขาก็ศรัทธาแบบไม่ปฏิบัติ คือด้วยลิ้นอย่างเดียวนะครับด้วยวาจาอย่างเดียวแต่ว่าอามันยังไม่ได้เพราะฉะนั้นผลสรุปอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเขาสรุปตรงที่อามันนะครับการงาน ถ้าเขาทำการงานเนี่ยเขาก็จะรับผลการตอบแทนจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้อยู่ที่แค่ใจนะ ใจเนี่ยมันจุดเริ่มต้นหรือเนียดหรือความตั้งใจเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่การปฏิบัติ นะครับเราตั้งใจจะทำอะไรเราก็ดำเนินงานในสิ่งต่างเหล่านั้น นะจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นก็อยู่ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนะครับที่พระองค์จะ ให้การสนับสนุนหรือว่าอย่างไรนะครับในสิ่งต่างเหล่านี้เพราะฉะนั้นคนที่ทิ้งนมาดนี่มีอันตรายมาก ในอดีตเนี่ยนะครับ ในอดีตในเหล่า สมัยรุ่นเหล่าบรรดาอุลามะในรุ่นแรกๆคนที่ทิ้งนมาดนี่เขาจะจับเลย นะครับจับแล้วก็ ยังไม่ละหมาดอีกเขาก็ตัดมือตัดขาสลับกันนะครับ เพราะว่าทิ้งนมาด นะฮะไม่สนใจบทลงโทษของคนที่ทิ้งนมาดรุนแรงมาก นะครับรุนแรงมากว่าเขาทำได้อย่างไรในเมื่อเขาศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยเขากลับไม่นมาด นะไม่คิดถึงพระองค์นะครับ มันก็ส่งผลไปถึงตัวเราเองครอบครัวแล้วก็สังคมด้วยนะครับ แล้ววันกิยามะห์เนี่ยนะครับเขาก็จะโดนอีกนะ ก็คือถูกอัลเลาะห์ลงโทษในไฟนรกด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่า ขัดขืนคำสั่งของพระองค์นะครับเหมือนกับอิบลิสอิบลิสขัดขืนคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลเลาะห์สั่งให้สุญูดต่อนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ก็ไม่ยอมสุญูดนะครับแถมยังตะกับบรเย่อหยิ่งต่อพระองค์อีกนะว่าฉันเนี่ยดีกว่านะครับและพระองค์จะให้ฉันไป สุญูดต่อ อาดัมได้อย่างไรอันนี้ก็คือ วันนี้เราก็อยากจะท้าทายด้วยตัวเราเองเหมือนกันว่าจะให้เราสุญูดทำไมเรายังไม่มีกินเลยเรายังขาดนู่นขาดนี่จะให้เรามาสุญูดมานมาดเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก คำพูดเหล่านี้ถ้าเราเปรียบเทียบกันเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับมันก็คล้ายกันด้วย นะฮะว่าคนที่ทิ้งนมาดนั้นคนที่ขัดขืนคำสั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้วและพระองค์ก็ขับไล่อิบลิสออกจากสวงสวรรค์ นะครับก็เราก็อาจจะถูกขับไล่ไปสู่นรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในที่สุดได้งั้นคนที่ทิ้งนมาดนั้นเป็นอันตรายมากนะครับแล้วก็อยู่ไปในนรกยะฮันนัมนะครับบางคนกล่าวว่าคนทิ้งนมาดอยู่ในนรกชื่อว่าสกอตเลยนะครับซึ่งมี ไฟหรืออะไรสูงชะลูดขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็น ความรุนแรงของคนที่ทิ้งนมาดทางที่ดีแล้วเนี่ยครับการนมาดเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย กับทุกคนปฏิบัติได้นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถ้าเขาศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อไหร่เนี่ยสามารถปฏิบัติได้เลย นะครับเมื่อสามารถปฏิบัติได้เลยนะครับแล้วก็ทำได้ด้วยความจริงใจฝึกกันเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการฝึกสมาธิเป็นการฝึกตัวเองให้ใกล้ชิดอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ยำเกรงในพระองค์มากขึ้นทั้งข้อสั่งใช้และสั่งห้ามนะครับก็จะไม่ทำบาปนะฮะแต่ถ้าใครที่ไม่กลัวอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็จะทำบาป ไปเรื่อยๆโดยมีข้ออ้างต่างๆนะครับเหมือนกับที่เราละทิ้งการละหมาดเนี่ยเราก็มีข้ออ้างมากมายนะครับแล้วแต่จะอ้างแต่ว่าผู้ศรัทธาแล้ว ไม่มีข้ออ้างในคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆด้านนะไม่ใช่ละหมาดอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาคการถือศีลอดนะครับหรือการตอบที่ฮัจญ์นะครับหรือการทำดีต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายนั้นจะต้องพยายามนะครับสร้างความเข้าใจ แล้วก็พยายามที่จะทำให้ ตัวเราเองนั้นได้อยู่ในความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกว่าใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้น การละหมาดเราเห็นเนี่ยครับเขาบอกว่าอยู่ใกล้ชิดอัลเลาะห์ตอนที่เราสุญูด เวลาเราสุญูดเนี่ยอยู่ก็ให้ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันนั้นก็เป็นมุมหนึ่งที่จะได้เห็นว่าเรามีโอกาสที่จะได้ ขอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เราต้องคิดนะครับว่านี่คือสิ่งสำหรับตัวเราเองนะให้มากที่สุดเท่าที่เราทั้งหลายจะกระทำได้ครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับจากกันตรงนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน